สวัสดี วันพุธนะครับ อยู่กับกรคนเดิมเพิ่มเติมคนสวยแล้วนะครับ วันนี้มานอกสถานที่นะครับอีกแล้วนะฮะ รถยุโรปไม่เกิน 1.5 ล้านนะครับ และผ่อนเริ่มต้นเพียงหลักหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยสีขาวพิมพ์นิยม เบื่ออยากปล่อยนะครับ ก็ ไม่เจ็บตัวมาก วันนี้กับ BMW S-Drive 18i ปี 2011 การออกแบบนะครับ เน้นนะครับ ภาพลักษณ์อันโดดเด่นนะครับ ตามแบบฉบับของ BMW X Series เส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ และกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ กับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วด้วยกัน ขุมพลังนะครับ เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ 1,995 cc หรือ 150 แรงม้านะครับ แล้วก็เป็นขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะ การตกแต่งภายในนะครับ เลือกวัสดุชั้นเลิศนะครับ ให้กลมกลืนกันนะฮะ แล้วก็เบาะนั่งแบบ comfort seat นะครับ ทำให้ นั่งได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เพื่อการนั่งสบายสูงสุดก็จะมีระบบ ปรับเบาะนั่งนะครับแบบไฟฟ้านะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ มีระบบหมุนเวียนปรับอากาศแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ พร้อมระบบ microfilter นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับ ฝุ่นละอองและแสงอาทิตย์นะครับทำให้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์แน่นอน แล้วก็มีระบบ แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ ความเย็นนะฮะ แล้วก็ระบบ safety นะครับ เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ เป็น Active Safety นั่นเอง นะครับใน BMW X1 นะครับ ใช้ กรณี การเกิดยางระเบิดนะครับ โดยใช้ระบบ Run Flat นะ ช่วย ให้รถไปได้ไกลอีก 250 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห มันดีขนาดนี้เนี่ย ไม่จัดได้ยังไงครับ นะ ถ้าใครสนใจนะครับ รถคันนี้อยากมาจับจองและเป็นเจ้าของ ก็มาจับจองกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ